กันนะครับ วิปัสสนาจะได้บุญบารมีมากที่สุด เพราะ เป็นการที่เราจะ ตัดภพตัดชาติเข้าสู่พระนิพพาน แต่การที่เราจะได้บารมีมากขนาดนั้น นะครับ มันเป็นของที่ยิ่งใหญ่ ก็ต้องฝึกในสมถะคือพื้นฐานก่อน ถ้าพื้นฐานดีแล้วเราจะไขว่คว้าในบารมีที่ยิ่งยิ่งยิ่งใหญ่กว่านี้ มันก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดพื้นฐาน นะครับ จิตเรายังไม่สงบ ระดับขั้นฌาน เราก็ไม่สามารถที่จะคาดหวัง บารมีที่สูงส่งที่ยิ่งใหญ่ ได้นั่นเอง ข้อต่อไปครับ ครับ อีกสามข้อแล้วกันครับ สุดท้าย ครับ หลักสำคัญของการฝึกสมาธิคือสิ่งใด ครับ หลักสำคัญของการฝึกสมาธิที่พระพุทธองค์ ถ้าตรัสไว้ก็คือหนึ่งคือการปฏิบัติบูชานะครับ ซึ่งแตกต่างกับอามิสบูชาอย่างสิ้นเชิงตรงที่ว่าเราต้องฝึกอย่างที่บอกคือฝึกสมาธิ นะครับ พุทธองค์ตรัสว่าสามอย่างคือ ละชั่วทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส เพราะฉะนั้นการทำสมาธิก็คือการ ทำจิตใจ ให้ผ่องใส นั่นเอง ก็คือในข้อที่สาม จิตและสติต้องสัมพันธ์กันใช่ไหม ถูกต้องครับ ถ้าเกิดเราฝึก คือเราต้องเข้าใจว่าโดยปกติเราจะมีสติบ้าง เราจะขาดสติบ้างในแต่ละวัน แต่ถ้าเกิดเราฝึกสติ นะครับ พอเริ่มฝึกสติ มีสติมากขึ้น เขาจะเรียกว่า สมาธิ จิตเป็นสมาธิ นะครับ สมาธิเป็นผล ของ จิตที่มีสติควบคุมอยู่มากนั่นเอง อย่างเช่นเวลาเราอ่านหนังสือยกตัวอย่าง ถ้าเกิดเราอ่านหนังสือแล้วเราอ่านไม่เข้าใจ เขาก็จะบอกว่า เราไม่มีสมาธิในการอ่าน อย่างเช่นเราทำงาน เราทำงานเหมือนคนไม่ตั้งใจใจลอยๆ เขาก็บอกว่าเราไม่มีสมาธิในการทำงาน แต่แท้ที่จริงแล้วสมาธิคือผลของ สติ สติมีมาก สมาธิ ก็เป็นผลของสติที่มีมากนะครับ สติเรามีกับ สิ่งที่เราทำอยู่น้อยนะครับ สมาธิที่เป็นผลมันก็มีน้อยหรือเขาเรียกว่าไม่มีเลยนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นสมาธิมันเป็นผลของจิตที่มีสติควบคุม เป็นระยะเวลานานๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นคือ หัวใจหลักของการฝึกสติหรือฝึกสมาธินะครับ เพื่อขัดเกลาจิตใจให้จิตของเรา ทวนกระแส จิต นะครับ ให้มีความผ่องใสจนกระทั่ง หรืออนุสัยก็คือหมดจากกิเลสนั่นเอง ข้อต่อไปครับ
ถามค่ะ
ครับ
อยากให้อธิบายคำว่าปล่อยวางค่ะ
อยากให้อธิบายคำว่าปล่อยวางนะครับ ครับ คือ ปล่อยวางชัดเจนนะครับ คือ คือเขาเรียกว่าให้เวลาเราเกิดปัญหาหรือว่าเรามีความรู้สึกว่า มีความ มีปัญหาขึ้นมา เขาก็จะบอกให้เราปล่อยวาง นะครับ ปล่อยวางมันจะ ตรงข้ามกับ อุปาทานนั่นเอง เมื่อเราเกิดอุปาทานขึ้น เขาก็จะบอกให้เรา ปล่อยวาง นะครับ เพราะฉะนั้นคือคำว่าปล่อยวางเนี่ย เรา ที่เราเอามาใช้กัน นะครับ ในเชิง ทฤษฎีก็คือเรามาพูดกันในปล่อยวาง แต่ในความเป็นจริงเรา ปล่อยไม่ได้นั่นเอง มันก็เลยเกิดปัญหาว่า ทำไมพูดให้ปล่อย หรือเราอยากจะปล่อยวาง แต่ มันปล่อยไม่ได้ในสิ่งที่มากระทบจิตใจนะครับ ทั้งเรื่องความโกรธความไม่พอใจ ทั้งเรื่องความอยากมีอยากเป็น หรืออื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าปล่อยวางในที่นี้ นะครับ ในที่นี้ที่เขาใช้กันในทางโลกเนี่ย เขาใช้สำหรับบางคนที่อย่างที่บอกคือมีปัญหา ในเรื่องครอบครัว ในเรื่องการเรียน ในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน ในเรื่องความรัก นะครับ พอเกิดปัญหาปุ๊บเขาก็จะไประบายให้คนอื่นฟัง ไปเล่าให้เพื่อนฟัง ไป ปรึกษาคนอื่น เขาก็จะแนะให้เราสรุปเลยให้เราปล่อยวาง สรุปง่ายๆนะครับ ให้เอายอดไปเลย เอายอดที่สำคัญไปเลย แค่คำว่าปล่อยวาง แต่ในเชิงปฏิบัติ มันไม่ได้ ตรงที่ว่า มันจะปล่อยยังไง มันจะวางยังไง นั่นเอง นะครับ คือในหลักที่เขาบอกเนี่ยมันง่าย แต่ในเชิงปฏิบัติที่เราจะเอาไปใช้ มันเหมือนมันมืดแปดด้าน เพราะมันวางไม่ได้ นะครับ เพราะว่าหนึ่งเรามีเยื่อใยกับปัญหาที่เกิดขึ้น เรามีการเพาะบ่ม มีการสะสมมาชั่วนาตาปี อย่างเช่นคนที่เขารักกันเนี่ยนะครับ เวลาที่เขาเลิกกันหรือที่เขาเรียกว่าอกหักเนี่ย ในประมาณนี้ก็คือ ก็จะมีความห่วงหาอาทร มีความอาลัยอาวรณ์ต่างๆนานา แต่พอเราไปปรึกษาคนอื่น เขาก็จะแนะนำสรุปเลยว่าให้เราปล่อยวาง แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเยื่อใยที่เราสะสมกันมา ความดีความสุขอะไรก็แล้วแต่ที่สะสมมา มันก็จะมาคอยกวนใจ มันก็จะมาคอย กัดกร่อนจิตใจ ทำให้เขาปล่อยวางไม่ได้ นั่นก็คืออุปาทาน นั่นเอง นะครับ อันนี้อธิบายให้ฟังในวง คือใน ในเชิงเปรียบเทียบ แต่การปล่อยวางที่จะได้ เขาเรียกได้ผลในเชิงปฏิบัติที่แท้จริง ต้องฝึกสมาธิเท่านั้น เพราะ สิ่งที่เราปล่อยวางไม่ได้ เพราะกำลังสติเรามันอ่อน นะครับ พอมี พอมีกำลังสติอ่อน เราได้แค่พิจารณาตามเขา แต่สุดท้ายมันก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ ก็คือ มีอุปทานเหมือน เหมือนเดิม ก็คือไม่สามารถปล่อยวางได้ นั่นเอง เพราะฉะนั้นปัญหาทั้งหลายในเรื่องของการที่เขาแนะนำให้ปล่อยวาง ต้อง ฝึกสมาธิให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นะครับ มันก็จะผึ มันก็จะเกิดผลในทางตรงกันข้าม ก็คือเราก็จะสามารถ ปล่อยวาง นะครับ มีเหตุมีผลกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ได้มากนั่นเองครับ ข้อสุดท้ายครับ ศีล สมาธิปัญญานะครับนำเราสู่พระนิพพานได้หรือเปล่า นะครับ ตัวอย่างวันนี้ก็มีชัดเจน นะครับ ในการถวายพระ เอ่อ ในการ ศพของหลวงตามหาบัวนะครับ หลวงตาก็ได้พิสูจน์ว่า นิพพานมีจริง นะครับ มรรคผลนิพพานที่พุทธองค์ทรงตรัสไว้ยังมีอยู่ตราบใดที่พุทธองค์บอกว่า นะครับ มรรคมีองค์แปด ยังมีอยู่เมื่อใดนะครับ พระอรหันต์ไม่สิ้นไปจากโลกนี้ นั่นเอง เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาที่พุทธองค์ทรงตรัสไว้ นะครับ สามารถนำพา ให้เราถึงซึ่งพระนิพพาน แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าระยะเวลาในการเดินทางของแต่ละบุคคล ไม่เท่ากันนั่นเอง อาจจะสิบชาติร้อยชาติพันชาติ หรืออาจจะชาติเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ พุทธองค์ตรัสไว้ไม่มีผิดไม่มีพลาดนะครับ ในมรรคมีองค์แปด ครับก็หมดนะครับหมดเวลาพอดี เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ตื่นประมาณตีห้านะครับ แล้วทำวัดเช้าพร้อมกัน ตีห้าครึ่งนะครับ ทำวัดเช้าเสร็จก็เดินจงกรมนั่งสมาธิ แล้วก็ลงไปตักบาตรนะครับ พอตักบาตรเสร็จแล้วก็รับประทานอาหารเช้า รับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็พักผ่อนสักสักครู่หนึ่ง แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดนะครับ กวาดลานวัดบ้าง ถูศาลาล้างห้องน้ำบ้างนะครับ แล้วเก้าโมงแล้วก็มาพร้อมกันที่ชั้นล่างศาลาฟังบรรยายตอนเช้าครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวหันหน้าไปทางพระประธานแล้วกัน กราบลาพระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมัง นะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆัง นะมามิ